ปลาหมึกย่าง ริมทาง โอ้ย มีปลาวิคิวนำมัน บาร์บีคิวปลาหมึกชิ้นนี้ดิ จักบาทนี่
ไม้10 บาท
เอ้ามา10 บาท
ใช่ค่ะ
ถ่ายคลิปไว้ดิ
อ้าว
โอ้แม่ค้าก็งามเว้ย
เป็นลูกสาวค่ะ
อ๋อ เขาเอิ้นถนนหยังก่อนนี่
เบญจรงค์ค่ะ
เป็นโรงโคราชเนาะ
ใช่ค่ะ
ซอย
เอาราดหรือแยกคะ
ฮะ
เอาราดหรือแยกคะเออ
ราดหรือแยก
ใช่ค่ะ ราด
เอาปิ้งก่อน
ไม่ <laughs> น้ำจิ้มเลยไหมตอนย่างเสร็จ
เอาปิ้งก่อนปิ้งก่อนเอาราดเลย
โอเค ขอบคุณนะคะ
จะแซ่บบ่เนาะครับ ไอ้อาหารว่างเลยรอบดึก กินข้าวแล้ว4 ทุ่ม โอ้ยพ่อค้าแม่ค้าก็งามแหม ลูกสาวเลาบ่มาขายพ่อเลาไปไส บาร์บีคิวด้วย บาร์บีคิวก็เท่าไหร่
ไม้5 บาทค่ะ
5 บาท นี่ ปลาหมึกสดนะครับเนี่ย ถนนเบญจรงค์โคราชนะครับมาถึงอยู่หน้าไอ้อะไรอะเซเว่นเนี่ย อันนี้อะไรเขาทาให้เป็นอะไร
เนยค่ะ
ให้มันแซ่บใช่ไหม
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เห็นแม่ทาแม่บอกให้ทา
เป็นลูกสาวมาขายแทนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออโอ้ขยันเนาะตัวน้อยๆวะใหญ่ขึ้นมารวยเอง นะครับนะครับ แซ่บหน้าตาครับ นี่นะริมทางครับเนี่ย ริมถนนนะครับรอบตึกงานว่าง มีลูกชิ้นทอดบ่เนี่ยชิ้น
มีค่ะ
มีทั้งทอดทั้งย่างใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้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  มีหมดทุกอย่างในหม้อทอด
ตรงกลางเลยค่ะ
โอ้เนี่ย
ระวังร้อนนะคะ
โอ้ยร้อนร้อน <laughs> ลูกค้ามาเลย มีทั้งทอดทั้งย่าง
หยิบใส่บนตะกร้าเลยนะคะ
ร้านอะไร ร้านพี่หญิงนี่ร้านพี่หญิงได้ มีปลาหมึกย่าง อะไรบาร์บีคิว ลูกชิ้นทอด ขาย3 อย่าง มอไซค์พ่วงข้างนะครับ แซ่บๆรอบดึก ประมาณ4 ทุ่ม โอ้กับแกล้มเลยนี่ ไปฮอดตี 2บ่กลับบ้าน
ประมาณตี 1:30ค่ะพ่อมาขายต่อ
ไปนอนตอนใดเนี่ย
ค่ะ
อ๋อเป็นกับ พ่อมาเปลี่ยนสอดแจ้งได้บ่บัดนี้
พ่อ มาเปลี่ยน ไม่แต่แกมาเปลี่ยนตอนประมาณ5 ทุ่มครึ่งแล้วแกขายต่อถึงตี
อ๋อ
1:30แล้วแกก็หยุดขาย
อืม โอ้เห็นแล้วเห็นแกไปทุก เซเว่นเลย <chuckles> ใช่ไหม
อันนั้นลุงค่ะ
อ๋อเราเป็นญาติกันใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นญาติ
เออเห็นทุกสาขาเลยเนี่ยอยู่โคราชเนี่ย ซอยปลาหมึกนี่ไม่ต้อง สุกมากได้ไหม
ประมาณนี้ได้ไหมคะหรือว่าสุดเลย
เออประมาณนั้นแหละ เอาเลยเอาเลย ชอบสุกๆดิบๆมีหม้อทอดด้วย โอ้น่ากินเลยครับเนี่ย บาร์บีคิว ปลาหมึกสด ลูกชิ้น ราคารอบดึก
พร้อมไปข้างบนเลยนะคะ ราดหรือแยกคะ แยก ค่ะแยก ว่าบางทีราด
ของผมเท่าไหร่นะ
30 บาทค่ะ
โอ้ซอยพอแต่หน่อยประหยัด อ้าว30 บาท
ขอบคุณค่ะ
อาหารรอบดึก